สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft เช่นเดิมนะครับ ก็ <coughs> จะมาเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore ไง เออเนี่ยก็เป็น อี พี ที่หนึ่งเนี่ยว่าเราจะสามารถอยู่ได้สักกี่ part เนี่ย <laughs> หลังจากที่เล่น part เก่าๆมานะครับ ก็หลายๆคนถามว่าทำไมพี่ไม่อัพคลิปนะฮะ ก็ไม่ค่อย ไม่สบายนะฮะ ก็เลยแล้วก็เน็ตกากด้วยอ่ะเออเน็ตค่อนข้างจะช้า โอ้เจริญเนี่ยโอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้ได้ละโอเคเราเราทำ step เดิมเราเลย มีหินไหมแถวนี้อ๋อนี่ไง พูดถึงหินหินก็มาเลย ฟังให้ฟังให้ดีเนี่ยอ่านเขาพูดคำว่าหิน อ่ะเปิดเสียง เนี่ยการเล่น Minecraft นี่ปัจจัยแรกก็คือต้องการอาหาร อาหารนี่แม่งต้องมาเป็นอันดับหนึ่งทุกที ไม่มีอาหารเราก็ตายครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขุดหินไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่แถวนี้เพราะว่า ค่อนข้างจะทำเลดีครับ เพราะว่ามันเป็นป่าด้วยนะฮะมีหินให้เราขุดด้วย แล้วก็ เป็นทุ่งหญ้าด้วยนะโอ้โหโคตรเฟี้ยว โอ้ยครบรสเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารสดี <laughs> เขาเรียกว่ารสดีนี่ครับโอเค ตอนนี้เราก็ขุดขุดไปก่อน ลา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  ลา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 โอเค เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง แอะโอเคฮะ แล้วก็ขึ้นไปครับ เอ่อเราต้องครับ ขวาน แล้วก็ pickaxe pickaxe เอ่อแล้วก็ดาบ นะ โอเคฮะเราก็ craft ได้ แค่นี้แหละอ่ะเราดูก่อนสำรวจ ไปอยู่ตรงโน้นอ่ะเออเออไปอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราจะขุดไม้แถวนี้แล้วก็จะไปอยู่ตรงโน้นกันนะครับอ้าว มันไม่เก็บมาให้วะ ไงไงต้นไม้ ต้นไม้น้อย โอเคเราก็ขุดไม้ไปเลยครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้คือเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราถ้าเราเจออานเราก็จะเอาอานมา มาขี่ม้าเล่น มาขี่ม้าเล่นแน่โอเคตามนั้นก็ โอเคเดี๋ยวเราก็เนี่ยมันเป็นทุ่งราบด้วย ผมว่าสัตว์นี่มันน่าจะเกิดเยอะนะ หวังว่าน่าจะเกิดเยอะ ถ้าเกิดไม่เยอะก็ไม่มีของกิน ไม่มีของกินเราก็ตายฮะ part หนึ่งก็น่าจะประมาณสัก part ละยี่สิบนาทีนะครับ โอเค ตัดไปเว้ย แวบ เนี่ยเรียบร้อย อันนี้ต้นไม้ก็ตัดไป เราต้องการไม้เยอะไหมเราต้อง <laughs> เราจะสร้างบ้านด้วยอะไรดีเนี่ยเราต้องตีเอ่อเอาเมล็ดข้าวไปด้วยครับ เผื่อเจอวัวหรือเจอไก่ เอาไว้ล่อ ถ้าเจอวัวก็ต้องไปปลูกโอ้โหเสียเวลาแม่งกว่าจะโต เนี่ยตอนนี้เราก็โอ้โห ข้างล่างนี้มันเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> ฮะ เดี๋ยวไปดูดิ สวยนะตรงนี้โอ้โหทำเลดีมาก <laughs> ทำเลดีมากเลยครับโอเคอันนี้เราก็เก็บมา เฮ้ยเจอถ่านว่ะ ถ่านจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครอ่าโอเคนึกว่าจะตกลาวาซะอีก อ้าวอ้าว เงียบโอเคนี่ถ่าน โอ้สัตว์ไม่มีเกิดเลยหรือไงเนี่ย โอ้ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยครับอ๋อนี่ไง เฮ้ยสอง พี่ขอโทษทีเมื่อกี้พี่ไม่เห็น มีวัวครับอยู่ด้านล่าง ซึ่ง เราจะสร้างบ้านอยู่ตรงไหน อยู่บนภูเขานี่ปะ เฮ้ยเราสร้างบ้านอยู่บน ยอดภูเขานี้ปะ มีเอ่อ มีนู่นมีโอ้โหกระตุกกระตุกมันกระตุกอะไรนักหนาเนี่ยอย่าเล่นยังไม่ต้องกด เอฟ ห้า เดี๋ยวแม่งกระตุกเออ นะมันก็จะมีแม่น้ำโอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยซึ่งมันเป็นทำเลที่ที่ดี นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ทำฟาร์มก่อนแล้วกัน ตรงด้านล่างนี้เป็นอะไรเป็นท่อรู <laughs> ท่อ ท่อหรือรูกันแน่ โอเคเดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ มาสเต็ปเดิมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าอ่าเรียบร้อย อ่าสร้างบ้านแบบผมนี่ <laughs> ค่อนข้างใช้ไม้เยอะนะเนี่ย เพราะผมจะสร้างบ้านแนวเอ่อของ เอ็น บี ซี นะครับถึงจะแคบก็ก็เหอะเพราะผมเป็นคนที่ ไม่ชอบว่าของมาเยอะแยะมากมายไม่ค่อยชอบแยกแยกกันไว้ของของด้วย เงียบเงียบ อ่ะ โอเคต่อต่อ อ่าเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ ต่อขึ้นมา อ่ะ อันนี้ก็อย่างนี้ จำถูกไหมเนี่ย <laughs> จำถูกไหมเนี่ย โอ้โหไม้หมด โอเคใช้ไม้โคตรเยอะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับแถวนี้ไม้เยอะ โอเคเราต้องการไม้อีกสัก สองอัน ตัดไม้ก่อน อย่าพึ่งนะเจ้าบ้านเจ้าบ้าน บ้านจ๋าอย่าพึ่งนะ แงะโอเคฮะแล้วก็ ตัดไปดองไว้ก่อน แถวนี้มันไม่มีแกะเลยหรือไงวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องล่อไก่มาทำฟาร์มไก่ อืมล่อไก่มาทำฟาร์มไก่ ซึ่ง อื้อหือ <laughs> ดูพื้นที่บ้านกูดิ อ่าอ่า เฮ้ยเจอ เฮ้ยเจอ อ่าเรียบร้อยอ่ะ ก็อ้าวชิบหายแล้วมันเริ่มหิวแล้วอ่ะ จะปิดทำไม เอ่อเดี๋ยวเราต้องคราฟกล่องไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ใส่ของ อะไรประมาณนี้แล้วก็เตาเผาด้วย เดี๋ยวเราไปล่าสัตว์มากิน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าอย่างนี้มันจะเฟี้ยวไหมเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ ทุบสิทุบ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 จุ๊บอะโจ อะโจอะเจ โอ้โหวัวแถวนี้เยอะว่ะ เนื้อเนื้อเนื้อมึงตาย นี่ทำไม่มีห่ามีเหวเลยโอ้โหข้างล่าง มืดเชียว มืดมันเลย โอเคอย่าไปสนใจมันเลย เผาดีกว่า แล้วก็ต้องการบันได ก็ประตูโอ้โหหมดพอดี อย่างเงี้ย แล้วก็บันได โอ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฟี้ยวฟ้าว โอเคแล้วเราจะทำฟาร์มไว้ตรงไหนดีอะ โอ้ข้างล่างแม่งตรงนี้โคตรข้าง เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ เหล็กอยู่ข้างล่าง เยสเหล็กจ๋า อ้าวมีอันเดียว โอ้กูสาดีใจมีอันเดียวเนี่ยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราทำทำฟาร์มไว้ตรงไหนดี ถ้ากระตุกก็ขออภัยกันด้วยเนี่ย เออคอมก็ไม่ได้ลุงได้แรงหาอะไรหรอก คอมก็ตามตลาดนัดคลองถมนี่แหละนะ <laughs> เด้อ มันมีขายด้วยเหรอวะ โอเคเดี๋ยวเราทำฟาร์มตรงนี้ ตรงไหนดีอะ บ้านเราอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาครับไอ้นี่มาขุดดินก่อนแล้วกันเอาอาหารมากิน อ่าครับนี่ฮะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ต้องคราฟในนี้สิ ไงโอเคได้ละ กินข้าวซะหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาขุดตรงนี้เราจะเอาทำฟาร์มไว้ตรงนี้แถวๆตรงนี้แล้วกัน ต้องขยายพื้นที่ก่อน โอ้โหค่อนข้างจะใหญ่นะเนี่ย ตรงหลุมนี่จะเอาไปทำเป็นอะไรดีนะเราต้องสร้างประโยชน์จากมันนะเนี่ย มันเป็นหลุมไหมเราแล้วเราต้องสร้างประโยชน์จากมันนะครับ ซึ่ง ดินนี้ก็ เอามาปิดตรงนี้แล้วกัน อ่ะเราต้องสร้างประโยชน์จากมัน อะไรวะ <laughs> อะไรวะ อ่ะตรงนี้ตรงนี้เราจะทำเป็นฟาร์มตรงนี้ ซึ่งฟาร์มจะอยู่ตรงนี้ แน่เป็นไงเฟี้ยว แล้วก็ เอ่อเอาอันนี้มาขุดดินก่อน พรวนดินโอ้มันจะมืดแล้วดิ เอามืดเร็วจังวะ มีตั้งสิบเจ็ดต้น สู้ตายครับสู้ตาย <laughs> จะมืดแล้วสู้ตาย สู้ตายเร็วสู้ตาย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  เอ้ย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 เร็วเร็วเร็วจะมืดแล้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 วเดี๋ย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 วเรา ต้องไปตีฆ่าสัตว์สักนิด ฆ่าวัววัวจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวไอ้เหี้ยวัวไปนอนหรือไงอยู่เนี้ยเมื่อกี้ยังเห็นเต็มอยู่เลย โอเคครับมันมืดแล้วเราก็ มันมืดแล้วทำไงดี เข้ามาอยู่ในบ้านดีกว่า จิ๊บอ่าโอเค เราต้องหาทางลง เราต้องหาทางลงเราจะขุดเหมืองตรงไหนดี ขุดเหมือง ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วข้างนอก อยู่ด้านในดีกว่า เอ่อบ้านเรานี่ค่อนข้างจะแคบนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว มึงมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ขึ้นไปก่อน มันมาโผล่ที่ไหนเนี่ยข้างล่างบ้านใช่ไหม ชัดเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราก็คราฟบันได นี่พอ อ่ะ โอเคเราอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้ คืนนี้เราจะมาหาแร่กันครับเพราะ <laughs> เราไม่มีขนแกะไงเราตื่นก็ไม่ได้ โอเคเฮ้ยนี่ไงเจอเจอถ่านเลย ผมนี่เป็นคนเอาถ่านเลยครับเอา เอาอีกแล้วเพลง เพลงมึงนี่ก็โอ้ย โอ้เป็นน้ำต่อกับ อะไรวะเนี่ย โอ้โหบรรยากาศ โอ้ยพ่อมด สเจลลิตันโอ้ยกลับเลยกลับเลย เดี๋ยวกลับเลยกลับเร็ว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  เร็ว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 กลับเลยกลับเลยกลับเลยเดี๋ยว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  เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยยัดเข้ Skeleton เนี่ยเราไปด้านนี้ดีกว่า ขุดลงตรงนี้ดีกว่าแม่งจะปลอดภัยกว่าเยอะ ซึ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ข้างล่างนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย คงไม่มีนะ ขุดลงไปจ้าเอ๋ก่อนนี่จบเลยนะเนี่ย part แรกก็ตายห่าแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ายังยังยังเรามี นี่ไงเรามีเรามีถ่าน นึกว่าไม้จะหมดแล้วอีกเฮ้ยเจออะไรอ่ะ เฮ้ย มึงทำมาทำไมวะ แย่เราก็ขุดลงไปด้านล่างเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะขุดลงไปด้านล่างเรื่อยๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ ปักท็อตท็อตนี่ไง ขุดลงไปอีกจะเจอมุงเจอเหมืองไหมเนี่ย ขอให้เป็นเหมืองที่ปลอดภัยแล้วกันนะ เหมือนเหมือนมานั่งขุดดิน เหมือนเหมือนมานั่งขุดหินเล่น ไม่เจออะไรเลยวะเนี่ย เฮ้ยเจอเหล็กสักสองอันได้ไหม สองอันสองอัน เหล็กจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เฮ้ยอ้าวเจอแล้วครับเหมือง จ้าเอ๋ นี่ไงเหล็กสองอันขอปุ๊บโอ้โหได้ปั๊บเลยโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าโอ้โหไม่ได้สองอันด้วยสิเออได้เยอะเยอะเยอะอ๋อได้ดังใจ นี่แหละดังใจไวๆให้โชค โอ้โหเหล็กเยอะเลยครับ เหล็กตรงข้างล่างนี่ค่อนข้างจะเยอะนะ เราก็ขุดไปก่อนแต่กลัวซอมบี้ creeper มาดิ ต้องอยู่อย่างนี้ มัน <laughs> ต้องอยู่อย่างนี้ เนี่ยเออต้องเล่นอย่างนี้ครับ เฮ้ย เย็ดเคโคตรเยอะเลย ไม่มีตัวอะไรมานะ คงไม่มีตัวอะไรมากินกูนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ อยู่ในพิธีการขุดขุดแร่ไปก่อนครับ โอ้โห ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ เมืองนี้ค่อนข้างจะใหญ่กันเลย ดูจากลักษณะแล้ว ใหญ่มาก โอ้โห โอ้ เหล็กได้เยอะแล้ว อ่าเราเริ่มได้โอ้โหด้านในด้านใน ด้านในมีเหล็ก แต่กลัวนี่ไงมันจะพังแล้วนี่ดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เผา โอ้โห เยอะไปไหนวะ โอเคเดี๋ยวเราก็คราฟโต๊ะโอ้โหอุ้ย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 อะไรอะไรเดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่ง เรายังไม่พร้อมสู้เดี๋ยว ไอ้ตกใจ เขาไล่เรามาเลยครับ ถ้าผมไปคราฟเป็นเอ่ออะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะคราฟเราก็จะไม่มีอ่าโอ้มันตามมาว่ะ อ่ะเราปักเทียนท็อตไปโอ้โห มามาดิมึง เฮ้ยมาแล้ว มึงตายมึงมึงตาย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 เดี๋ยวมึงตาย โอ้ยนี่ได้ธนูมันเดียว โอ้โหเย็ดเค ไม้หมดแล้วครับ ถ้าท็อตเราหมดก็คือต้องกลับขึ้นไปบนด้านบนเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยว ดอกสามเออแล้วเราจะเอา แล้วเราจะเอาที่ไหนมันมาคราฟเป็นเอ่อไม้แท่งวะเนี่ย โอ้ยเจริญเลยฮะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอาบนบ้านแล้ว โอ้ยแม่งทางทางนี่แม่งโคตรโคตรน่าลำบากเลยนะเนี่ย ชนหัวชนหัวชน หัวชนหัวชนหัวชน โอเคเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนเลยครับ เราต้องวิ่งไปตัดไม้ สักหนึ่งเชาะ ไม่มีเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เร็ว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  เฮ้ย เพิ่งมากินฉันนะ วิ่งเงี้ยกูวิ่งเลย กูนี่วิ่งเลย จึ๊บอ่าลงไปที่เดิม โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็มาขุดเหมืองก่อนเออเพราะว่าเรายังไม่มีขนแกะ เดี๋ยวรอให้แบบนี่กันเราเราค่อยเอาแบบ ไปปูพื้นที่ให้มันกว้างๆแล้วเราเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะ โอเค ได้เหล็กมาแล้วโอ้โห อ่ะ คราฟเลย ชวบโอ้โหได้แล้ว แน่โอ้โหเร็ว โอ้สั่งได้ดังใจ โอ้สวยนะเนี่ย texture pack เนี่ย จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้ก็มีครับ ซึ่งตรงที่ว่า skeleton ไล่เรามาซึ่งมันค่อนข้างเยอะ นะเราก็ยังไม่ได้สำรวจเลยอ่ะ มันเยอะมากๆนะตรงนั้น เผื่อมันจะมีเพชรสักเม็ดหนึ่งอะไรประมาณนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้ เนี่ยเรายังไม่ได้ขุดหมดเลยเนี่ย อ่า โอ้โหกูว่าแล้วโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยเอาวางผิดอันอีก โอ้ย skeleton อย่ามายิงกูตกหนูเมื่อกี้ถ้าโดนยิงตกคือตาย ตายอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวเราก็ได้เยอะแล้วแหละอ่านะได้เยอะแล้วฐานก็เอาไว้ ฐานนี้ต้องการเลย <laughs> คงไม่มี creeper มานะ creeper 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 การปลอดภัยเราต้องกด เอฟ ห้า ดูครับ เพราะมันแบบมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงไง นั่นไงเสียงอะไรมาอีกเนี่ย คงไม่มีตัวอะไรมานะ ช่วย คงไม่มีหรอกนะ อ่าเราจะมาส่องดูด้านล่างกัน โอ้โห ข้างล่างน่าโหดโหดมาก โอ้ทอสจะหมดแล้วอะไอ้นี่ไงเหล็ก ก็ <laughs> เหล็กนี่ part นี้ค่อนข้างได้เหล็กเหล็กเยอะ เหล็กนี่แม่งโอ้โหเยอะแยะมากมายใช้จะหมดไหมเนี่ย ต้องเอาไป craft เป็นชุดเนี่ยเพื่อป้องกัน ภัยอันตราย อู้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 เดี๋ยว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 อู้เดี๋ยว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 อู้กูหล่นมาตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูหล่นไปตรง กูหล่นไปตรงไหนอีกโอ้ยเยี่ยข้างล่างแม่ง เหมืองแม่งใหญ่จริง โอ้ยโอ้ยเราไม่ไปด้านล่าง นั่นไง เออเออเอาไงเอาเหรอเอาเหรอ รอเลยครับ ตรงนี้มีด้านด้านนี้มีอะไรไหม โอเคทอสเราหมดแล้วโอเคเราขี้เกียจคราฟต่อขึ้นไปบนบ้านดีกว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยเจริญ ชวบ เอาแล้วมันทางไหนวะเนี่ย ด้านนี้อ่ะด้านนี้นี่ไง โอเค ยังไงก็ part นี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ได้เหล็กมาสี่สิบสี่อัน นะครับส่วน ถ่านก็ได้มายี่สิบเก้าอันเนี่ยก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับโอเคยังยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคเจอปืนครับผมบ๊ายบายไปละ